พื้นที่แห่งนี้มีปริมาณฝนเฉลี่ยเพียง 10 มิลลิเมตรต่อปี หรืออีกนัยหนึ่งคือตกเพียงซู่เดียว และไม่ตกอีกเลยทั้งปี ซ้ำร้าย สภาพผืนดินที่เป็นดินทราย ไม่สามารถที่จะอุ้มน้ำไว้ได้ จนแทบไม่มีพืชชนิดไหนเลยที่จะสามารถอยู่รอดท่ามกลางความแห้งแล้งนี้ แต่สำหรับชาวบ้านที่นี่ พวกเขาไม่มีทางเลือก
ကင်မရာရှေ့ကနေဖြတ်ရမှာလေဒီမှာလေ
อาชีพกสิกรรมของที่นี่เพาะปลูกได้เฉพาะถั่วและงา โดยไม่รู้ว่าปีนี้จะเก็บเกี่ยวได้ผลหรือไม่ การเลี้ยงสัตว์เพื่อใช้งานก็ต้องทำใจว่าสัตว์เหล่านั้นอาจจะเสียชีวิตลงได้ทุกเมื่อจากโรคที่พวกเขาแทบไม่มีเงินรักษา รัฐบาลเมียนมาบ่งชี้ว่าคนที่นี่เป็นกลุ่มคนที่ยากจนที่สุดในประเทศ ที่นี่คือเยนันชอง ภาคมะเคว ตอนกลางของประเทศเมียนมา ชีวิตพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไป นี่ไม่ใช่บททดสอบที่ง่ายเลย เมื่อมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ตอบรับที่จะร่วมมือกับรัฐบาลเมียนมา ในโครงการพัฒนาชีวิตของคนในท้องถิ่น โดยมีเป้าหมายสำคัญคือส่งเสริมให้พวกเขาสามารถสร้างชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นได้โดยตนเอง คำถามคือการพัฒนาแบบไหนที่จะพลิกฟื้นชีวิตรวมไปถึงวิธีการใดที่จะสามารถต่อสู้กับธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ แต่คงความโหดร้ายอย่างที่สุดนี้ได้
This is Yenangyaung Township, and it's in the Magway region. It's totally in the middle of Myanmar. And as you can see the vegetation, this is a very, very dry area. We call it the dry zone. So you will see that it's very difficult for the people, the villagers who are living in this area, for their livelihood. We found out that all the people in the villages are like 90% in debt. So what we did was, have a very a social economic baseline survey and see what <clears throat> we can do.
ท่ามกลางพื้นที่แห้งแล้งกว่า 75,000 ตารางกิโลเมตร ครอบคลุม 58 เมือง มีประชากรอาศัยอยู่กว่า 10 ล้านคน เยนันชองคือเมืองที่แห้งแล้งมากที่สุด มูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เริ่มต้นดำเนินโครงการพัฒนาทางเลือกในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืน ด้วยการสำรวจข้อมูล พบว่าปัญหาความแห้งแล้งคือปัญหาใหญ่ รองลงมาคือปัญหาความยากจน เพราะกว่า90%ของครัวเรือนทั้งหมดมีหนี้สิน และที่น่ากลุ้มใจกว่านั้นคือเป็นหนี้สินที่เกิดจากรายจ่ายอันเป็นพื้นฐานหลักของการดำรงชีวิต พวกเขาไม่มีเงินที่จะจ่ายค่าอาหาร ค่าเมล็ดพันธุ์ หรือแม้แต่ค่ารักษาพยาบาล ถ้าไม่กู้ยืมเงิน สภาพความเป็นอยู่ของที่นี่แตกต่างจากประเทศบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นอย่างมาก รัฐบาลเมียนมาคาดหวังอะไรจากโครงการนี้
Well, other NGOs, their way of doing is a little bit different from us. They would do for like food for work. If they want to build a road, then they would give some money or some food or rice to construct this road, or to do something, some tasks. That will solve the problem of one day or 1 week or 1 month, but not for the long term, not for the whole village, for the long term. Well, we are not doing all those small things, but we focus on big activities that will sustain, things that will go on even after we leave. This will be in the villages if they can maintain it, if they can sustain it. And we teach them how to do it.
ความยั่งยืนคือโจทย์สำคัญ และนั่นเป็นเหตุผลที่คำอ่องใช้เวลากว่า 6 ปี ร่วมทำงานในโครงการนี้ เพื่อเรียนรู้ศาสตร์แห่งการพัฒนาอย่างยั่งยืน ที่ชาวไทยรู้จักกันในชื่อศาสตร์พระราชา โจทย์แรกคือทำอย่างไรให้เยนันชองเข้าใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนี้กำลังสำคัญที่จะแก้ไขคือพวกเขาเอง
It takes time to get the understanding and also, like I said, the confidence, trust. Communication with the villagers is also very important. So we try to keep the communication, try to be very transparent, and try to explain to them what we are trying to do and what they need to do for cooperation.
ဦးလေးကဘယ်အုပ်စုလဲ။
การสำรวจและศึกษาคนในพื้นที่ทำให้โครงการได้ค้นพบปัญหาเร่งด่วนที่ควรจัดการโดยเร็ว คือปัญหางูพิษที่มีอยู่จำนวนมากจากสภาพพื้นที่ที่แห้งแล้ง
မားလိုက်တော့ဒါမျိုးမားလိုက်တော့အောက်ကမှကြိုက်လိုက်
ဘယ်နားကိုကိုက်လိုက်လဲ
ဒီနားလေးမှာ
အော်ဒီနားကိုကိုက်လိုက်တယ်နော်။မြွေကဘယ်နားမှာရှိတာလဲ။
မင်းကဒီနားမှာခွေးနေ
อืมခွေးနေ
ခွေးနေအောက်မားလိုက်တော့ကြိုက်လိုက်
ကိုက်
มีชาวบ้านบาดเจ็บล้มตายจำนวนมากในแต่ละปี จากการโดนงูเห่ากัดและทนพิษบาดแผลไม่ไหว เนื่องจากการขนส่งผู้ป่วยด้วยเกวียนจากหมู่บ้านไปจนถึงโรงพยาบาล จะต้องใช้เวลาเกือบครึ่งวัน เซรุ่มแก้พิษงูถูกนำมาใช้กับ 8 หมู่บ้านในเมืองเยนันชอง
စိတ်ဖြေစီကြားတော့ကြားဘူးမြင်တော့မမြင်ဘူးပေါ့
ကြားတော့ကြား
ကြားတော့ကြားဘူးပဲရေမှုကရာခိုင်နှုန်းအပြည့်ပဲ100%
ဘာဖြစ်လို့လဲ
100%ကူကဟိုလက်တွေလည်းဟိုကိုက်နေကြလေမွေရလဲကုလောလောဆယ်လည်းလက်တွေကုနေရတာဟုတ်ကုတဲ့လူတွေကလည်းအဆင်ပြေတဲ့လူတွေပဲအသက်ဆုံးရှုံးမှုဆိုတဲ့မရှိတော့
ဆေးစားရောက်တော့ကုလို့ရမယ်လို့ထင်လား။
ဆေးစရောက်တော့အဲ့လိုတော့ဟိုအတိတ်တော့အယုံကြည်တော့မရှိသေးဘူးပေါ့နော်လက်တွေမတွေ့တော့ကိုကတော့လက်တွေ့ကိုကိုယ်တိုင်လည်းလုပ်နေဆိုတော့ဟိုပြုသွားယုံကြည်မှုရှိတယ်။
คนเหล่านี้คืออาสาสมัครที่ได้รับการฝึกอบรมจากโครงการ จนสามารถให้ความรู้ต่อกับคนอื่นๆในหมู่บ้าน ทั้งเรื่องของการเฝ้าระวัง การป้องกันตัว และการใช้เซรุ่ม หลังการเข้ามาของเซรุ่ม พวกเขาสามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตของสมาชิกในหมู่บ้านได้กว่า 84 คน และป้องกันไม่ให้มีการตายจากงูกัดขึ้นอีก สิ่งที่ตามมาคือการเกิดของกองทุนเซรุ่ม ซึ่งสมาชิกในหมู่บ้านยินดีพร้อมใจกันจ่ายเงินเข้ากองทุนทุกเดือนสำหรับจัดหาและเก็บรักษาเซรุ่ม กองทุนเซรุ่ม คือการรวมกลุ่มที่สามารถแก้ไขปัญหาใหญ่ในหมู่บ้านได้สำเร็จในเบื้องแรก โดยมีอาสาสมัครพัฒนาหมู่บ้านเป็นแกนนำ พวกเขาเข้าใจถึงความเข้มแข็งที่เกิดขึ้นได้จากการร่วมมือกันแล้ว บทเรียนเร่งด่วนนี้จบลงอย่างสวยงาม แต่ความเข้มแข็งของชุมชนเพียงเท่านี้ยังไม่เพียงพอสำหรับการจัดการกับปัญหาใหญ่กว่าที่รออยู่ เช่น ความแห้งแล้งและหนี้สินที่ก่อตัวมานานหลายทศวรรษ พื้นที่ซึ่งเราเห็นด้านหน้าเป็นผืนทรายกว้างใหญ่สุดสายตา แต่สำหรับพวกเขาที่นี่คือแม่น้ำ แม่น้ำทรายที่กว่าพวกเขาจะได้น้ำสักหม้อมาใช้ดื่มกิน บรรดาผู้หญิงในหมู่บ้านก็ต้องลงแรงขุดลึกลงไปในทรายเกือบมิดหัว
นี่มาလာပါ
สำหรับบรรดาสัตว์เลี้ยงแล้ว พวกเขาต้องต้อนพวกมันเดินฝ่าทรายอันร้อนระอุ ไกลจากบ้านไปมากกว่า 70 นาที ให้ถึงแหล่งน้ำที่พวกมันจะได้มีน้ำกินประทังชีวิต แม้ว่าเยนันชองจะมีฤดูฝนช่วงปลายเดือนพฤษภาคมถึงต้นเดือนกันยายน แต่ปริมาณฝนที่ตกลงมาในพื้นที่แห่งนี้มีน้อยกว่าน้อย เพราะภูมิประเทศที่อยู่หลังภูเขา ผลกระทบที่เห็นชัดที่สุดคือการเพาะปลูกพืช แม้ว่าชาวบ้านจะเลือกปลูกพืชที่ต้องการน้ำน้อย เช่นถั่ว งา และดอกทานตะวันแล้วก็ตาม
This is the major production in the country, in the whole country. Beans and pulses are produced, cultivated in this area. The problem here that we found out when we came in was that of the untimely rain. So if the rainfall is untimely and not good, they lost a lot of income. So they would go into debt. So we found out that they have been struggling in that cycle.
ความแห้งแล้งที่เป็นอยู่ยังทำให้มีปัญหาสำคัญตามมาอีกอย่างหนึ่ง คือพวกเขาไม่มีเมล็ดพันธุ์สำหรับเพาะปลูกครั้งต่อไป การพัฒนาพื้นที่แห่งนี้จึงเริ่มต้นจากปัญหาที่สำคัญที่สุดก่อน คือปัญหาแหล่งน้ำ เมื่อใดที่มีแหล่งเก็บกักน้ำไว้ได้ ปัญหาของพวกเขาก็จะบรรเทาลงอย่างมาก การก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ5แห่งในพื้นที่เยนันชองสำเร็จได้โดยแรงงานชาวบ้านแทบทั้งหมดนับหมื่นคนมาช่วยกัน โดยความรู้สึกเป็นเจ้าของที่เกิดขึ้น พร้อมกับการได้ลงมือทำ เมื่อได้รับการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์และความรู้ด้านการก่อสร้างจากมูลนิธิแม่ฟ้าหลวง แม้จะเป็นงานใหญ่เมื่อเทียบขนาดของอ่างเก็บน้ำกับแรงงานด้วยมือเปล่าล้วนๆ แต่สุดท้ายพวกเขาก็สามารถสร้างอ่างเก็บน้ำได้แล้วเสร็จ อ่างเก็บน้ำแห่งนี้กลายเป็นสมบัติของหมู่บ้านที่พวกเขาหวงแหนเป็นอย่างมาก และตั้งใจที่จะดูแลแหล่งน้ำนี้ให้ยั่งยืน ด้วยการจัดตั้งกองทุนดูแลรักษาที่ชาวบ้านจะบริหารจัดการร่วมกันด้วยตัวเอง เมื่อปัญหาสำคัญหนึ่งคลี่คลายไป ก็ถึงเวลาที่จะคลี่คลายปัญหาอื่นๆ นั่นคือความยากจนและหนี้สินที่เกิดจากการกู้ยืมเพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์ เริ่มต้นด้วยการลดรายจ่าย โครงการได้จัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์พืชขึ้นในแต่ละหมู่บ้านสำหรับจัดหาเมล็ดพันธุ์ตามที่ชาวบ้านต้องการและสามารถที่จะปลูกได้ในพื้นที่ เมื่อได้ผลผลิต จึงค่อยคืนกลับสู่กองทุน กองทุนที่ดำเนินการโดยชาวบ้านประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี เพราะการสนับสนุนที่ตรงกับความต้องการ อาสาสมัครที่สามารถปฏิบัติงานได้มีประสิทธิภาพ ที่สำคัญคือความซื่อสัตย์ของชาวบ้านที่ส่งคืนกองทุนตรงตามจำนวนและเวลา ภายในระยะเวลา 5 ปี กองทุนนี้สามารถที่จะลดรายจ่ายให้เกษตรกรได้กว่า 2 ล้านบาท รายได้จากการปลูกพืช คือค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเป็นค่าใช้จ่ายก้อนใหญ่ เช่นค่าซ่อมแซมบ้าน ค่าเล่าเรียนลูก พวกเขาจะได้มาจากฝูงสัตว์ที่เลี้ยงไว้ พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์สัตว์คือต้นทุนที่สูงมาก ทางออกของชาวบ้านจึงมักจบลงที่การกู้ยืมเงินดอกเบี้ยสูง แพะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดของอาชีพเลี้ยงสัตว์ เพราะใช้น้ำน้อย ให้ลูกดก ใช้เวลาเลี้ยงน้อย และได้ราคาดี โครงการจึงจัดตั้งธนาคารแพะขึ้น เป็นกองทุนหมุนเวียนปล่อยกู้แพะให้ชาวบ้าน ผู้รับแพะแต่ละรายจะได้แพะตัวผู้1ตัว ตัวเมีย10ตัว นำไปเลี้ยงขยายจำนวน โดยมีสัญญาว่าจะต้องคืนลูกแพะ11ตัวกลับสู่ธนาคาร เพื่อแจกจ่ายให้กับผู้รับแพะคนอื่นๆต่อไป ชาวบ้านมีแพะเพียงพอ แต่ปัญหายังไม่จบเพียงนี้ เพราะสัตว์เลี้ยงของพวกเขามักเจ็บป่วยและล้มตาย ด้วยเหตุที่ว่าจากจำนวนสัตว์แสนกว่าตัวในเมืองเยนันชอง กลับมีสัตวแพทย์ในเมืองเพียง2คน
အဲမကျွန်တော်ဟိုရွာအလယ်ပိုင်းကဦးအောင်မြိုင်ကစိတ်စီးထိုးခေါ်ထားလို့ဗျ။အဲ့ဒါသွားကုမလို့စိတ်ကဟာတန်းတက်တာဆိုလားပဲအားနေနေလို့စားပဲအဲ့ဒါသွားကုမလို့ကဲမရောက်ပြီဗျာကျွန်တော်ရောက်ပြီစိတ်ကူအောင်
စိတ်ဆိုးပါ
การผลิตสัตวแพทย์ขึ้นมาคนหนึ่งต้องใช้เวลานาน แต่ปัญหาที่เยนันชองต้องได้รับการแก้ไขอย่างเร่งด่วน โครงการจึงต้องอบรมอาสาสมัครคนในพื้นที่เพื่อให้มีความรู้เพียงพอที่จะทำหน้าที่สัตวบาลประจำชุมชน
အာမရစိတ်ကဘာခလို့ယောဂအဆူကြီးမဟုတ်ပါဘူးနည်းနည်းအားနေတာနဲ့တန်းတက်တာလေးပါအားကြောင့်
ဒီနာကဘယ်နှစ်ရက်ဆိုရင်ပျောက်မလဲ။
အဲဒီဆေးကနှစ်ကြိမ်လောက်လိုက်လိုက်ရင်ပျောက်တာပါပဲဒီဝဲဝဲဆွဲတာကြီးပါတန်းတက်တာကြီးလေဒီဆေးကအရမ်းကောင်းတယ်။
พวกเขาได้รับการอบรมทางวิชาการและฝึกปฏิบัติจริง เพื่อมารับผิดชอบดูแลสัตว์เลี้ยงของทุกครอบครัวภายในหมู่บ้านของตน ยาที่จะใช้รักษาสัตว์เลี้ยงก็มีกองทุนยา ซึ่งจะเรียกเก็บค่ายาและค่าบริการจากเจ้าของสัตว์ เพื่อหมุนเวียนจัดหายาคุณภาพดีไว้ใช้ต่อไปในหมู่บ้าน จากที่ชาวบ้านต้องรอพึ่งพาสัตวแพทย์เพียง2คน ตอนนี้พวกเขามีสัตวบาลชุมชนไว้คอยช่วยเหลือเพิ่มขึ้นอีก 39 คน และลดอัตราการตายของสัตว์ ซึ่งสามารถคิดเป็นมูลค่าได้มากกว่า 59 ล้านบาท ภายในระยะเวลา 5 ปี เยนันชองกลายเป็นพื้นที่ตัวอย่างของความสำเร็จด้านการลดอัตราการตายของสัตว์จากโรคต่างๆ ทำให้มีเจ้าหน้าที่และนักศึกษาสัตวแพทย์จากทั่วภูมิภาคมักเวมารวมตัวกันที่นี่เพื่อเข้าอบรมและหาคำตอบของผลสัมฤทธิ์ในครั้งนี้ รู้จักคำว่าเงินออม จากเดิมที่ทุกคนต่างเอาชีวิตรอด พวกเขาเรียนรู้ที่จะหันหน้าเข้าหากัน เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่น่าเชื่อ แต่ก็เป็นไปแล้ว ที่นี่คือเยนันชอง เมืองที่สามารถพลิกฟื้นชีวิตของผู้คนให้อยู่ดีกินดีขึ้นด้วยศักยภาพของตนเอง ตามเป้าหมายของการพัฒนามนุษย์อย่างยั่งยืน
We're still in the least developed country in the world. The general public is still in the rural areas and they have been left behind. We need to go down to the grassroots so that the whole country will prosper, the whole country will develop.
အဓိကကတော့ဒီကျွန်တော်တို့တကယ်လဲခံယူထားပါတော့ဘလို့ပြည့်တဲ့နေရာတွေသွားပြင်တဲ့နေရာမှာစစိတ်ထဲမှာတကယ်ကြည်နူးမိရဘလို့ဖြစ်လို့ဆိုတော့လိုလုတ်ပြရတာကုသိုလ်လေးရရပေါ့အဲ့လိုပဲခံယူပါရှေ့ကူကပါ2018မှာလားမီးရမလို့ပြောရလေအဲ့ကြရင်တော့ဒီအတစ်တာတွေစားသူအကောင်နဲ့ဘိုးစိတ်ချမွေရေးကြတဲ့တာအဲ့ကောင်တွေနဲ့ပြောင်းမလို့တော့အစီအစဉ်ရှိ
ခံစားတော့ဘယ်လိုခံစားအောင်ဆိုတော့ကိုကအခုကျတော့အဲ့လိုမျိုးတိရစ္ဆာန်စင်ပေါ်မှာဟိုစိတ်ပူတက်လာတယ်လေခံစားရတယ်သူတို့ရောဂါလေးပျောက်သွားပြီဆိုရင်ကိုကပျော်တယ်လေဘယ်လိုပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်ချမ်းသာတယ်ဟောငါကူးလိုက်လို့ငါစိတ်နဲ့ဟိုပေါ့နော်တဲ့သွားတယ်ပျောက်သွားတယ်ဆိုကိုစိတ်ချမ်းသာတယ်လေအဲဒါဆိုကြတော့ပျော်တာပေါ့ဒီလိုမျိုးငါဒီလိုမျိုးကုသနိုင်လိမ့်မယ်လို့လည်းကိုတခါမှမှန်းထားဘူးလေမမှန်းခဲ့ဘူးဒီတိရစ္ဆာန်ဆေးကုရမယ်ဆိုတာလည်းစိတ်ကူးထဲမှာမရှိခဲ့ဘူးမွေးမြူရေးနဲ့ပတ်သက်လို့လည်းသိပ်ပြီးတော့စိတ်မဝင်စားခဲ့ဘူးအိမ်မှာခွေးကြောင်ကိုမမွေးခိုင်းဘူးနွားတာကိုကရာချောင်းရှိလို့မွေးရလေအခုကျတော့တိရစ္ဆာန်တွေပေါ်လဲကိုတွေကခင်တွယ်တတ်လာတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလမ်းနေဥမာကိုဘယ်ပဲသွားတာမုန့်စားတော့မှကိုယ့်ဆီမှာမုန့်သွားနေတိရစ္ဆာန်တွေတိရစ္ဆာန်တကောင်ခုတ်ကျွေးခဲ့ရလေအဲ့လိုမျိုးတိရစ္ဆာန်တွေပေါ်ချစ်တတ်တဲ့စိတ်တွေဖြစ်လာတာပေါ့။
I think in this sort of setting, in this sort of areas, I think the way that the principles that we use For development, I think it works. So I think it's the best for this, or most appropriate for this area.
6 ปีของโครงการพัฒนาทางเลือกในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืนในเยนันชอง เป็นระยะเวลาที่คุ้มค่า เมื่อพบว่าสิ่งที่ได้ตอบแทนมาคือชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และความสุขของชาวบ้านที่เพิ่มมากขึ้น พวกเขาจะมีความรู้มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันที่จะดำเนินชีวิต และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนของตนอย่างยั่งยืนได้ตลอดไป พระสงฆ์นิกรชาวไทยควรจะปลาบปลื้ม ในการที่มี องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงมีพระปรีชาสามารถ และ มี พระราชปณิธานที่จะ แก้ไขปัญหาที่ราก ที่ต้นตอ นั่นก็คือพัฒนาคน ให้คนมีความ เจริญให้คนมีความมั่นคงให้คนมีความก้าวหน้า ตระหนักรู้ ใช้สติ และก็ใช้เหตุใช้ผล และก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเอง เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง ปัญหาต่างๆที่พึงจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการความระส่ำระสายทางเศรษฐกิจ การล่มสลายของสภาพแวดล้อม หรือปัญหาความขัดแย้งอื่นๆที่จะนำมา ซึ่งคุณภาพชีวิตที่ด้อยลงที่ต่ำลงถ้ามีคุณภาพ ถ้าทรัพยากรมนุษย์ได้รับการพัฒนาถ้าเราตระหนักในศักยภาพของเราและพัฒนาศักยภาพนั้นให้ไปสู่ระดับที่สามารถที่จะช่วยตัวเองได้เนี่ยนี่คือทางออกนี่คือทางรอด นี่คือวิถีแห่งพระราชาจริงๆ